สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นการออกรายงานการนำส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ สปส หนึ่งขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โปรแกรมนะคะ เราจะใช้รหัสเมนูนะคะก็คือ P S O C P สอง นะคะ กด Enter ค่ะ ระบุเดือนนะคะที่ใช้ทำพิมพ์รายงานนะคะก็คือ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด นะคะ ณ วันที่ ก็คือ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด ค่ะ คลิกโอเคด้านล่างนะคะ เราจะออกเป็นไฟล์นะคะ เลือกชนิดคือ R E P นะคะ เราจะดูว่าบันทึกถูกต้องหรือไม่ก็คือตัวนี้นะคะ กดปริ้นค่ะ ก็จะได้ก็จะได้หน้าตาของเอกสารเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราตรวจสอบรายละเอียดเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Escape ออกค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้าจอเมนูหลักนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะสำหรับการออกรายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ